ใช่ครับ เราจะเรียกมันว่า passive skill มันจะได้เป็น status หรือได้ค่าสถานะหรือการป้องกันใด ๆ ต่างๆ เพิ่มขึ้นมานะครับ
ช่องไหนนะ
ช่องที่สองด้าน
เหมือนที่เมื่อกี้แอบดูว่าต้องมีการแบบหาหนังสือเพื่อที่จะมา up skill พวกนี้เพื่อให้ตัวละครเก่งขึ้น
ถูกต้องครับ เกมนี้ความพิเศษที่พี่เก่งได้พูดไปก็คือเราต้องมีหนังสือ skill และต้องมีมากกว่าหนึ่งแบบ เพื่อที่ทำการอัปเกรดต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้สูงสุดคือเลเวล10ครับ เพราะฉะนั้นถ้าอุ๊ยฝั่งนี้แอบตี skill แล้ว แอบอัปเกรดแล้วนะแอบอัปเกรดแล้วนะ
ก็พี่พูดผมก็ทำเลยครับตอนนี้ up skill แล้ว
เร็วมากบอกว่าอุ๊ยเร็วมาก คุยคุยอยู่ปุ๊บฝั่งนี้อัปเกรดใหญ่เลย
เร็วมาก เดี๋ยวต้องแอบ up บ้างแล้วครับ
นอกเหนือจากการอัปเกรด skill ครับ ตัวในส่วนของ equipment ต่างๆ ไม่ว่าชุดทั้งชุดรวมถึง accessory ก็ยังสามารถที่จะทำการอัปเกรด
Maya TV อวอร์ด2025 ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568
แล้วก็เราก็ได้เฟ้นหาเกมนะครับโดย คัดผู้พัฒนาเกมนะครับโดยที่เราได้ไปจับ มือเซ็นสัญญากับทาง Soul M Game นะครับซึ่งเป็นผู้พัฒนาเกมจากประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการพัฒนาเกม Iris Origin นะครับซึ่ง Iris Origin เองเนี่ยเรียกว่าเป็นเกมที่โด่งดังในอดีต อย่างที่คุณบอยแจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ครับเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับแล้วก็เป็นเกมที่แฟนๆ ค่อนข้างจะ request เข้ามากันเยอะมากๆนะครับว่าอยากจะเห็น Iris Origin ในเวอร์ชันปัจจุบันออกมากันใหม่ ดังนั้นก็คือทาง Ultimate Game เองเราก็จับมือกับทางSoul M Game นะครับเพื่อให้บริการเกม Iris Origin ในภูมิภาค Southeast Asia ครับผม
เห็นว่าวันนี้ได้มีการเปิดเพลงประจำเกมด้วย อันนี้ใครเป็นคนแบบว่าศิลปินยังไงมาร้องยังไง
จริงๆ แล้วนะครับก็คือตัวเกมเนี่ยเราในแผนเดิมเราคาดหวังว่าเราจะให้น้องๆทั้งสองท่านนี่แหละร้องให้เรา <laughs> นะฮะแต่ว่าทีนี้ก็คือด้วยตัว demo เองอะไรเองเรายัง prepare ยังไม่ทันเสร็จพร้อม 100%นะครับดังนั้นเนี่ยในเวอร์ชันนี้เราก็ใช้นักร้องของทางฝั่งเกาหลีนะครับแล้วก็เป็น in-house studio ในการแต่งขึ้นนะครับทั้งหมดเป็นการแต่งใหม่ทั้งหมด แล้วก็เพื่อแฟนๆของ Iris Origin เวอร์ชันนี้เลยครับ
งั้นแสดงว่าในโอกาสหน้านี่จะต้องมีการล็อกคิวน้องๆไว้ล่วงหน้าเลยไหมคะ
จริง ๆ แล้วเราคาดหวังอย่างนั้นนะครับ แต่น้องๆนี่คิวทองนะฮะสองท่านนี้คิวทองจริงๆ
ยินดีมากเลยครับยินดีมากเลยครับ
<laughs> ครับผม
ถามความรู้สึกเราทั้งคู่บ้าง
ครับ
วันนี้ได้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
คือจริงๆต้องบอกเลยว่าแบบส่วนตัวนะแบบรู้สึกอบอุ่นตั้งแต่แบบ backstage แล้วนะครับ <laughs> จริงๆแล้วพอยิ่งแบบว่ามาสัมผัสบรรยากาศแล้วก็รู้สึกได้เลยว่ามันเป็นการแบบ สร้าง community เกมด้วยใจรักจริงๆแล้วก็เรารู้สึกว่าผู้เล่นทุกคนที่มาเล่นนะก็จะได้เจอกับ community ที่ดีแล้วก็ได้รับการบริการที่ประทับใจแน่นอน
ส่วนผมเองก็ขอขอบคุณทาง Ultimate Game ครับที่เรียนเชิญพวกเราสองคนมา พวกเราสองคนเองก็เป็นคนที่ชอบเล่นเกมอยู่แล้ว แล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มีโอกาสมาเปิดประสบการณ์
ครับผม
แล้วก็ได้มาดูเกมใหม่ๆ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเล่นแน่นอนครับในวันที่ 17 ตุลาคมนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะลองเล่นแล้วก็เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆมาลองเล่นดู
ตุลาคม ครับผม ขอบคุณมากเลยครับ
อย่างเมื่อกี้บนเวทีเราทั้งคู่ได้มีการทดลองเล่นความรู้สึกส่วนตัวเป็นยังไงบ้าง
ชอบมากครับคือตั้งแต่ตอนแรกที่พี่ๆทีมงานเลือกอาชีพ mage ให้นี่คือแบบถูกใจมาก แล้วพอได้ลองเล่นจริงๆแล้ว skill สวยภาพสวยเลยคิดว่า มันจะมีแบบแรงจูงใจให้เราอยากจะ up level ต่อไปเพราะว่ายิ่งภาพสวยเราก็ยิ่งอยากจะอัปเกรดตัวละครเราเพื่อให้ได้ skill ที่แบบอลังขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนผมก็ค่อนข้างยากนิดนึงครับ เพราะว่าตัวเราเองเราอาจจะไม่ได้มีความ skill เล่นเก่งเหมือนกับทางนัทแต่ก็เดี๋ยวถ้ามีเพื่อนเก่งๆก็เดี๋ยวให้เพื่อนเก่งช่วยกันแบก แล้วก็เรียนรู้จากคนเก่งๆครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากเลยค่ะสำหรับเกมใหม่
มาฝาก
ครับผมก็อยากจะฝากนะครับ Iris Origin SEA นะครับ ตอนนี้นะครับลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ เพื่อไปรับไอเทมพิเศษนะครับ ก็มูลค่ากว่า 3,500 บาทนะครับ
35,000 บาท
35,000 บาทขอโทษนะ แล้วก็ สามารถพบกันได้นะครับกับตัววันเปิดเกมวันที่ 17 ตุลาคมนี้นะครับ หวังว่าก็จะถูกใจผู้เล่นทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขอ insert สักครู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปนอน ทั้งสี่ท่านค่ะขออนุญาตกล้องนี้นะ นะคะ ต่อนะคะต่อนะคะ